รอบ่แม่รอบ่ มันก็รออยู่แต่มันเป็นผัวเขา เออ ผัวเขามักอยู่บ่ มุเจ้าบ่ได้มักผัวเขาดอกมุเจ้ามักผัวข่อยอยู่เดียวเลย ห่วย เข่งพินแม่เข่งพินเปียงขี้จักน้อยหนึ่ง โอ้ คือแม่นแท้ อันไหนแม่ หอมอีกแล้วบ่ พวก แข่งกันบ่ ห่วย แม่นบ่ อ้าว ว่าหันเพิ่นค่าดีดพินเพิ่นเอาเงินบ่ได้ ธิดาพรก็เล่นรับให้เล่าซะเป็นอย่างละเออ บ่เอาของเราได้แม่บ่เอาของเราเงินเล่าเออ มื้อนี้บ่เอามื้ออื่นยังสิเอา เอาอีกเนาะเอ้ยเนาะ บ่ได้เบิดเพียงเท่านี้ได้กะลากพินซื่อๆดีดได้เป็นร้อยไล่พุ่นเออคันสิดีดมื้อนี้ซอดแจ้งกับบ่เบิดเออ พุ่นน่ะผู้สาวฟังทั้งพุ่น รอบ่แม่รอบ่ มันก็รออยู่แต่มันเป็นผัวเขา เออ ผัวเขามักอยู่บ่ มุเจ้าบ่ได้มักผัวเขาดอกมุเจ้ามักผัวข่อยอยู่เดียวเลย เอ้ อ๋อผัวเจ้าของบ่มักเนาะมุเจ้านี่เนาะ หามักผัวกันเว้ย ฮะฮะ อบผัวเจ้าของมันบ่รอบ่ <laughs> ระวังเด้อเมื่อหอดเฮือนเขาบ่ซ้ำเศร้าให้ไปสิเถียงเขาอีกล่ะ เมื่อแรงสิให้เนาะไงเนาะมื้อนี้ขออนุญาตมักบาเมื่อพินซะก่อนแล้วว่า บ่หันเบิดเพียงเท่านี้พี่น้องเออท่องเบสทับปนนหอบไล่พินมาเป็นสิบคันรถเออแต่มื้อนี้ ยกมาจักสองก่อนกับพ่อล่ะศิลปินเท่าไหร่เนาะ ขอเสียงคนมักม่วนหน้าเวทีหน่อย ยังบ่เบิดเพียงเท่านี้นับเวลาต่อจากนี้ไปพาพี่น้องด้านหน้าเวทีไปป่อนมวนมวนใส่ กองเงาสนลา เฮ้เฮ้ จ้าท้องเบ็ดจ้า เฮ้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  ป่อนเด้อผู้สาวซ้ำหน่อยเด้อ บัดธิดาพรขึ้นมาละนั่งเทียงคีรี บัดท้องเบสขึ้นมาละแตกโคบโคบอยู่ผู้สาวกระได เต็มหนาเวทีอะยาเอาโลด เฮ็ดขึ้นท้องเบสเฮ็ดขึ้น เฮ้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  ห่วย ยิ้มหวานหวานดีดพินมวนมวน เจ้าใส่พี่น้องทางตาลสุมขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ว่าผู้สาวด้านหน้าไปที่ค่ะ ก่อนมวนมวนน้ำกันในช่วงนี้กับท้องเบสทับถนน รอบนี้ไปแบบกองเง่ามวนมวน กองเง่ามันนี่เป็นกองเง่าแบบประยุกต์พี่น้อง ประยุกต์แบบใดวะตีเออประยุกต์ใส่เสียง กีตาร์เสียงคีย์บอร์ดเสียงแซก เสียงเบสเสียงกลองเออโดยปกติแล้วกลองเง่านี่สิ จวดใส่กลองหางกลองละมาหน้า แต่ว่ามือนี้ยกท้องเบสขึ้นมาหันเด้าป่าปีนเป็นกลองเง่าแบบยุคใหม่สมัยใหม่เออ ฝากตอนพี่น้องชาวหน้ามนค่ะ ให้ฟอดมวลมวลน้ำกันในช่วงนี้ เจ้าท้องเบสเจ้า เจ้าใส่ผู้สาว ขอบคุณตุ๊กตา สงสัยยิงปืนได้ ไอ้ท้องเบสเนาะอันนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ตุ๊กตาเสียไปฝากน้องเพลงพินดอกนี่ อุ้ยเอื่อยให้มาลอยหนึ่งแบ่งกันผู้ละหาชิบบาทแล้ววะ ขอบคุณค่ะ อาฟอนงามๆม้วนมาหัวเขาน่ะนะ คันว่าอิตาเลียต้องแอวอ่อนๆ เฮ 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 ลา มาหอนซอยกันใช่ไหม เออ เมื่อพินจังได บ่เดาซอยกันเว้ย วงเฮาบ่ได้ใส่หมอแค้นเด้วงเฮาใส่มือพิน แอวอ่อนๆลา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 คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี ห่วย ไทบ้านอันนี้คือบอกคำหยาบแท้ ในวัดในว่าจะไปหาเบาคำหยาบคำโลน เออ พูดเพราะเพราะพูดเพราะเพราะ ยาว จะเป็นมวนไว้วันบุญบ้านเจ้าของ อีแม่อยากจุ๊บแก้มบ่ โอ้ยสมัยหอมแห้ง มันเป็นแก้มเฮียไปแล้วบ่ โอ้ ค่อยๆเด้อแม่เด้ออีหลาสิโต๊ะห่านเด้อ โอ้ยสมัยหักค่อยไหล โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดจุ๊บแก้มที่ดาพ่อเอามาหาลอย อีแม่เรามากหลายว่าซั่น คันห่อให้เมื่อเฮือนได้ก็สิห่อให้ยี่ดอกแม่ เจ้าท้องเบเจ้า โอ้ นั่งไหนั่งไห เป็นนั่งไหได้บ้าเนี่ย นั่งไหยี ไหผู้นี้ดีดไหบ่เป็นเป็นแต่โจกไห จวดจวดจวด เฮ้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  ห่วย เข่งพินแม่เข่งพินเปียงขี้จักน้อยหนึ่ง โอ้ คือแม่นแท้ อันไหนแม่ หอมอีกแล้วบ่ โอ้ ห้าร้อยไหม ห้าร้อยได้ปะ ร้อยหนึ่ง หอมจนว่า แก้มซ้ำเบิด ขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อหักแพงธิดาพร กับท้องเบส อ้าว พี่น้องทั้งหลังเด้อยับเข้ามาหากันด้านหน้าเวที เอออยู่ไกลในจักหน่อยยับเอากันแหย่เขามาแหย่เขามา มือนี่เต็มหน้าห้านอะยะมือนี่ พี่น้องมากกะหลายศิลปินกะมาหลายคือกัน เฮ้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  ขอบคุณผู้สาวนะคะเด้อ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าสุขเมืองป่ามีแต่แดดกับฝนสุขเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ก่อน ผู้ใดกินเหล้าแล้วบ่โยบ่ย่อนเพิ่นมาถือของปลอมนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ เข่งพินอีกแล้วเข่งพินอีกแล้ว ห่วย เอาดีๆเด้อ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะ ทางหลังก็โยอยู่ทางหลังพุ่นละเออจังแนมเห็นหมอลำบ่ดอก อันนี้ฝากให้น้องเพลงพินขอบคุณค่ะ เจ้ารอบสุดท้าย เดาซอยกัน ห่วย ธิดาพร พวด แข่งกันบ่ ห่วย แม่นบ่ อ้าว ห่วย อีหยังคือไวหรอบัดดึง เอ๊ะหมอนี่ สิมาเตะปากกันไหม ห่วย บ่ได้เนี่ยแม่ไปเลยต้องลงโทษต้องลงโทษ เมื่อแรงนี่นอนคนละห้องไปเลย ข่อยสินอนในห้องนอนจะไปนอนในห้องน้ำเด้อ เฮ้ยสิเตะปากกันวะดิแม่ เออ พ่ออยากให้รูปบ่ เอากล้องมา กล้องอยู่ไหนล่ะพ่อ สวดสวดเลยค่ะ อุ้ย แต่โคบโคบอยู่ผู้สาวหนาหัน ผู้สาวสำหน่อยเนาะนี่เนาะ มวนมาแม่ ปีหน้าจ้างอีกเนาะโอเค เดียวละเด้เซ็นสัญญาละเด้ เออโอเค ท่องเบทับถนนค่ะพี่น้องหลานชายของคุณพ่อท่องใสทับถนนนะคะพี่น้องฝากต่อพี่น้องในช่วงนี้นะคะกับทีมงานเด้าฟ้าปีนขอบพระคุณสำหรับแรงเสียแรงใจนะคะขอบพระคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะคะมวลซื้อน้ำกันเนาะรายงานตัวไปแล้วในช่วงแรก เออแต่ว่ากะสวัสดีพี่น้องนี่พี่น้องอยากอยากได้ยินเสียงสิเนี่ยเออจักสองความในท้องเบส
เอาสองควบเนาะสวัสดีครับบ่าวท่องเบทับถนนครับพี่น้อง ขอเสียงคนมักผัวเขาแน่ครับ มวนอยู่บ่แม่มวนอยู่บ่ มวนคักปีหนาจ้างหนังแม่แล้ววะ
ว้าย หมอลำม้วนม้วนปีนี้ปีหน้าแม่สิจ้างหนังเด้อล่าแล้ว <laughs> คือวางสั่นเนาะเอานะคะในช่วงแรกนะคะผ่านผลไปมือนี้ศิลปินเข้ามาหลายล้นเวทีค่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องเบิ้งจนอิดผุนละมือนี่เออตีสองคันขึ้นบ้านในเบิร์ดสุคนกับสิต่อให้ฮอดตีสี่ผุนละเอออยู่กันยาวๆไปเลยบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่นะคะมือนี้ขอบพระคุณทีมงานไลฟ์สดจาก ซิโก้ไลฟ์นะคะแล้วก็ เซียนเซียนอะไรนะเซียนจวดไลท์ด้วยนะ ผู้ใดเอาตำรวจมาไลฟ์สดคอยถามเนี่ย แล้วก็ขอบคุณจ่าต้นด้วยนะคะไม่ได้มาไลฟ์สดต้องมาขับรถให้ธิดาพรนะคะขอบคุณมากๆนะคะดีกีคอยนี่มันสุดยอดอีหลีใส่หอดทหารใส่หอดตำรวจผุนมาขับรถให้ธรรมดาซะที่ไหนล่ะเอ้าเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตในค่ายท่องเบสลงไปพักผ่อนหย่อนใจจะเข้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปพบพอกับศิลปินอีกหลายท่านนะคะพี่น้องเอาขอเสียงตบมือให้ท่องเบสนะคะ